มินิน
อุ้ยอยากได้อยากได้ อุ้ยนอน อะไรอะไร อะไร ไม่บอกไม่กลัว อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย หวาน โอ้ยโอ้ย ไม่กลัวเหรอฮะอุ้ยนี่สับใหญ่เลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มินินฟินเฟอร์
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบ้านผีสิงนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นบ้านผีสิงกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าบ้านผีสิงที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนจะ ตื่นเต้นขนาดไหนนะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
กลัวผีเปล่า อย่ากลัวให้กรี๊ดดังๆเลยนะรู้เปล่าเออ
เปิดไฟฉาย
ไอ้นะ
เปิดไฟ
เออเปิดไฟฉายจะได้เห็นผีอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันมาลุ้นกัน นี่ตาทำแล้วเป็นไงเป็นไงโอ้ยถึงกับ ถึงกับร้อนร้อน โอ้ย เป็นไง เดี๋ยวมันนี่ก่อนใจเย็นๆไม่ต้อง ใจเย็นๆใจเย็นๆเออ โอ้ยนี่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  โอ้ย โอ้ยเข้ามาแล้วเราเข้ามาแล้ว โอ้ยไปเลย อุ้ยนี่อะไรอะอะไรอะอะไรอะ โต๊ะหมู่บูชาเหรอเนี่ย โอ้ยเว้ย โอ้ยผีผี โอ้ย ทางนี้เหรอเออส่งมาเลยส่งมาเลย โอ้ยนี่มาอีกโซนหนึ่งแล้ว อุ้ยข้างหน้าอะไรอะ เดินนำสิ อุ้ย ผี โอ้ย อุ้ยนี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเฮ้ย นี่ขยับได้ขยับได้ โอ้ย อุ้ยนอน อะไรอะไรอะไร ไม่บอกไม่กลัวฮะ เฮ้ย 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 อุ้ยอยากได้อยากได้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย หวาน โอ้ยโอ้ย ไม่กลัวเหรอฮะโอ้ยนี่สับใหญ่เลยสับใหญ่เลยโอ้ย โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้ โอ้ยจับแล้ว โอ้ย มีอะไรอ่ะ โอ้ย โซนต่อไปโซนต่อไป โอ้ยตกใจโอ้ย โอ้ย ตอนนี้เรากำลังไปอีกโซนหนึ่งแล้ว เป็นไงเป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง โอ้ย โอ้ยนี่ทางออกแล้วทางออกแล้วทางออกแล้ว โอ้ยรอดตายแล้วโอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ย
โดนฟาดด้วยโดนฟาดที่ตูดด้วย
เออโหสนุกสนานนี่ผีผีด้วยเหรอใช่ไหมที่ผีเดินตามใช่ไหมเออสงสัยผีแบบ อยากไปอยู่ด้วยใช่ไหมเออ คนไหนสนใจลองมาเล่นได้นะที่ไหนที่ไหน
กรุงเทพคริสเตียน
โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับโอ้สนุกมากโอ้วันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายโหแจ๋วแจ๋ว
มินิน ฟินเฟอร์